จอมขวัญเดือด ชี้ปัญหาจะไม่เกิดถ้ารัฐบริหารดี เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์มาโดยตลอดสำหรับการบริหารจัดการโควิดของรัฐบาล ทั้งปัญหาทางด้านการกระจายวัคซีน การตรวจโควิด และปัญหาเรื่องเตียงของผู้ป่วยโควิด ที่ไม่มีแนวทางบริหารจัดการอย่างชัดเจน จนทำให้มียอดผู้ติดเชื้อ และยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นในแต่ละวัน ทางด้านจอมขวัญ หลาวเพ็ชร์ นักข่าวสาวชื่อดัง ก็ได้ออกมาเป็นกระบอกเสียง ร่วมวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลผ่านทางทวิตเตอร์ว่าวันนี้ข่าววัคซีนบั่นทอนสุขภาพจิตสุดๆ ถ้ารัฐบาลบริหารจัดการดี เราจะไม่ต้องชะเง้อคอยว่าใครจะได้วัคซีนทางเลือกมาของใครมาเร็วที่สุด ราคาถูกสุดเท่าไหร่ จะเปิดจองหรือยัง และย้อนไปตั้งต้น เราจะได้ไม่ต้องจ่ายค่าวัคซีนเอง ไม่ต้องเหลื่อมล้ำว่ามีเงินถึงมีทางเลือก และไม่ต้องด่าเพื่อให้รัฐขยับตัว มีชาวเน็ตร่วมแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ทั้งบอกว่าตอนนี้ประเทศไทยอยู่ในช่วงที่น่าหดหู่ ประชาชนไม่รู้จะต้องดำเนินชีวิตอย่างไรต้องขวนขวายเองทุกอย่าง พร้อมกับบอกว่าถ้ามีทีมบริหารประเทศที่ดี คงไม่ต้องมีใครต้องทุกข์และถูกทอดทิ้งไว้ข้างหลังเช่นนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ